สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมใน map Duel Warrior นะครับวันนี้เป็น map ต่อสู้ 1-1 นะทุกคน มีทั้ง 1-1 ทั้ง 2-2 นะ นี่อันนี้เข้ากลุ่มจะได้ 5,000 นะทุกคน มี 6,000 แล้ว เรามานี่ดีกว่าอันนี้ skill นะ นี่ก็จะเนี่ยทุกคนไอเห็นปืนกับไอ้ลูกตุ้มไหมนี่ skill นะนี่คือดาบที่เราใช้ เราจะสุ่มดีกว่า เฮ้ยเราจะได้ขวานไหมถ้าเราสุ่ม เลยดีกว่า ได้ปืนนะ เฮ้ยอีกครั้งเดียว เฮ้ยไพ่ตกลง เฮ้ยนี่ทุกคนเราได้มาแล้ว นี่อาวุธนะสำหรับคนแบบ หาแบบอยากได้อาวุธนะ เรามีอยู่เท่าไหร่อ่ะเรามีอยู่ โอ้เกือบ 2,000 นะ อ่ะเราจะมี บอกเลยว่าเค็มปี มาดูอาวุธเราได้ดีกว่าทุกคน เราได้ดาบไททันมาแล้วก็ หอกนะ เอาดาบไปก่อนนะดาบไททัน อันนี้ความสามารถเราเปลี่ยนความสามารถดีกว่า นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เราลากเพื่อเปลี่ยนนะทุกคน เฮ้ยผมว่านี่ดีกว่า นี้ แล้วก็ปืนเนาะ นี้แล้วก็ปืนน่าจะดีกว่านะ อันนี้ปืนลูกบอลนี่ปืน น่าจะโหดนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวดิเราได้ดาบ ขวานมาใช่ปะ มันดาบขวานนี้มันคืออะไร นี่ของที่เราได้มา แล้วอันนั้นเราได้อะไรมาวะทุกคน เดี๋ยวเราได้ skill มาวะ เราได้ skill มาทุกคน skill คืออะไรอะ ที่มันหมุนเพื่อโจมตีนะเฮ้ยนี่ผมว่าน่าจะโหดนะ เราไปดูเลยดีกว่าไม่รู้ว่าจะมีคนเรียกกับเราไหมนะ ตรงนั้นจะมีคนเรียกกับเราปะ ต้องมีสักคนเลยนะทุกคน ที่มันเล่นกับเราอะ นี่ไงนี่ไงทุกคนเขาจะมาเล่นกับเราเนี่ย เดี๋ยวตัดไปตอนที่ ได้คนเล่นเลยนะทุกคน แบบนี้หาคนเล่นยากนะ ถ้าไม่เล่นกับเพื่อนนะทุกคน นี่เราก็ได้คนเล่นนะทุกคน นี่ล็อกกล้องเลยนะ ลอง skill ดีกว่า นี่โอ้ปืนระเบิดนะ แต่ hitbox โอ้ยโอ้โห ทีมตรงข้ามโหดนะโอ้ยโอ้ย โอ้ย skill มันโหดมากโอ้ย โอ้โห โอ้โห เอาเรื่องนะทุกคน หลบสายฟ้ามาให้ได้พอนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยมันดึงได้นะมันดึงได้มันเอาเรื่องนะ อย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ นี่ไงเราอย่าพลาดนะอุ้ย เราอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะโอ้โหเราพลาดไง ทีมตรงข้ามเก่งนะเนี่ย นี่ไงโอ้ โอ้โอ้ โอ้ยเราโดนช็อตว่ะคือถ้ามันตีเรามันจะช็อตใช่ปะ skill นี้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนี่ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะ ผมว่า skill หมุนเราไม่ค่อยดีแหละ เฮ้ย โอ้โหเราจะโอ้โหเราแพ้นะ ต้องเปลี่ยน skill แล้วทุกคนผมว่า skill หมุนเราไม่ดีแหละ เอามาเป็นอันนี้ดีกว่า แบบนี้ดีกว่ามั้งอันนี้คืออะไรอ่ะ ใส่หน้าดึงศัตรู ตาสับไพ่ พี่ผมว่านี้โหด ไปเราไปหาคนเล่นอีกดีกว่าทุกคน ว่าจะมีคนเล่นกับเราปะ หาคนเล่นกับเรายากเหมือนกันนะแบบเนี้ย เฮ้ยนู่นไงอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง คนเล่นกับเราแล้วทุกคน เฮ้ย โอ้โห ระเบิดใส่ตัวเองนะทุกคนระวังนะ เราหลบได้อุ้ย ถ้าเราโดนไฟร้อนนะทุกคน นี่ไง ดึงโอ้ดึง skill นี้ดึงยากเหมือนกันนะ อุ้ยโอ้โหโอ้โหมันตายได้3รอบ นี่นะ อุ้ย นี่หมุนได้นะหมุนหลบได้นะ โอ้โห มันปาบอลใส่ผมแน่เลยว่ะว่าแล้ว ว่าแล้วผมว่าแล้วโอ้ อุ้ย ผมไม่เคยใช้ skill ใหม่เหมือนกันนะ ผมว่าเราควรใช้ skill เดิมๆเราดีกว่านะ ปุ๊บโอ้โห โอ้ยโอ้ยทุกคนดูดิ อืมอืม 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 นี่มันจะปาบอลใส่เรานะ โอ้นี่ไงมันปาได้3ลูกอะทุกคน skill ระเบิดเราง่อยมากอะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ปุ๊บชุบปุ๊บหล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 บ อุ้ย โอ้โหทุกคนดูดิดูมันนี่โอ้โห ผมว่าเปลี่ยน skill ดีกว่า skill เรา มันก็ไม่ดีขนาดนั้นนะ skill ระเบิดไม่ดีละผมเราใช้นี่ดีกว่า ใช้นี่ครับ เลเซอร์ดีกว่าทุกคน ความสามารถอะเราจะหมุนความสามารถดีปะ ความสามารถก็จำเป็นนะเพราะมันแรงแต่ดาบ นี่มันก็โอเคอยู่นะแต่เราค่อยเอาดีกว่าเราเอาความสามารถดีกว่าทุกคน ผมว่าได้ของซ้ำแน่เลย อุ้ย ของใหม่นะ อันนี้ระดับอะไรเนี่ย ไม่ค่อยดีนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันคืออะไร ไปดูดีกว่าหาคู่ต่อสู้ดีกว่าทุกคน จะมีคนมาสู้กับเราปะเนี่ย นี่นะเรามาสู้ตรงนี้ดีกว่า เรารอนะ เราดูเขาสู้กันได้นะ ไม่มีคนเล่นกับเราเลยทุกคน เงียบกริบเลยทุกคนไม่มีใครมาเล่นกับเราเลย เดี๋ยวตัดไปตอนที่ได้คนเล่นเลยนะทุกคน นี่นะเราก็ได้คนเล่นแล้ว เรามาดูดีกว่า skill เราจะขี้โม้แค่ไหน อุ้ย นี่ไงนี่ไง อือหือ โอ้โหทุกคนดูดิ ดูมันโอ้โหดูมันดิ โอ้โหทุกคน โอ้โหเวอร์เกิน นี่ปลาเราปลาไพ่เราปลาไพ่ เราปลาดาวกระจายต่อ ทุกคนดูดิเวอร์เกินเวอร์เกินโอ้โห คือว่า combo เวอร์เกิน โอ้โหเราจะชนะสักตาไหมทุกคนดูดิ มันไม่กระเด็นเลยนะทุกคน ไม่แต่เรากระเด็น เนี่ยชนะเราชนะ เราต้องปาไพ่นี่มันสลบนะทุกคน อย่ากระจายขี้โม้กันนะทุกคนนะ มันกลับหลังได้นะ นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง โอ้นี่ไงทุกคนไพ่ขี้โกงแล้วเนี่ย เราต้องเปลี่ยนดาวกระจายทุกคนดาวกระจายของว่ามัน ก็ขี้โกงแหละ ว่าเปลี่ยนเป็นอะไรดีวะเนี่ย อันนี้มันขี้โกงกว่าดาวกระจายอะไม่น่ามี ผมว่าไม่น่ามีนะ นี่ไง ปืนผมว่าใช้ปืนดีกว่า หาผู้เล่นคนนะ แบบนี้สนุกนะทุกคน เฮ้ยมันใช้ไพ่เหมือนกันนะ นี่ไง อุ้ย อุ้ย มันใช้ไพ่เหมือนเราเลยนะ เหมือนมันจะเชี่ยวชาญกว่าเรานะ อุ้ยนี่ไง อือหือ อะไรวะทุกคนทำไมมัน ใส่เราได้งี้นะอู้ นี่มันขี้เก่งนะเนี่ย ผมว่าดาวกระจายของเราดีสุดแล้วทุกคน ทุกคนเราถูกขัดได้อะ ดูดิ ดูดิ มันขัดเราได้อะ ไม่ได้นะอุ้ย โอ้โหโอ้โหเราโดนเล่นแล้วโดนเล่นแล้ว อุ้ยทุกคน นี่ไงนี่ไง นี่ไง อย่าเสียจังหวะนะเสียจังหวะนี้เราคือเราแพ้ เราอย่าไปก่อนมันนะเราต้องหลบมันให้ดี ดีทุกคน อุ้ยมันช็อตเรามันช็อตเรามันช็อตเรา อุ้ย เราต้องระวังนะทุกคน อุ้ยดูดิ เราปาไพ่ก่อนนะเนี่ย อุ้ยดูเราต้องหลบให้ได้นะ อุ้ย อุ้ย ถือว่าเอาเรื่องนะนี่มันถือว่าเอาเรื่องนะ เราพลาดแน่เลยว่ะ เฮ้ยผมว่าผมปิงนะเนี่ย แล้วมันทุกคนเราหลุดแน่เลย อ้าวผมไม่ได้ปิงอ่ะมันปิง เอาชนะนะ ผมว่าดาวกระจายดีสุดแล้วทุกคนดาวกระจายดีกว่าปืน นี่นะ มาเรามาลองคนนี้ดีกว่า เขาอยู่ไหมทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกันนะเขาใช้ท่าอะไรอุ้ยนี่ไง อุ้ย ไอหมอนี่มันพิ้วนะไอหมอนี่มันพิ้วนะ คนดูดิมันพิ้วนะเนี่ย มันพิ้วนะทุกคน มันจะพลาดไม่ได้นะ ผมว่าผมตายแน่เลยว่ะ skill มันพิ้วมากมันพิ้วมากไอ้นี่มันพิ้วไอ้นี่มันพิ้ว อุ้ยดีนะเรามีกระดาวกระจาย โอ้ นี่ไงทุกคน โอ้ อุ้ย อุ้ยอุ้ย จุ๊บ เราโดดหลบปืนก่อนนะอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เนี่ยเราหลบนะเราหลบนะเพราะว่า เราจะพลาดปืนมันได้นะอุ๊ยนี่ไง เราจะสแปมนะทุกคนเราไม่สนใจหรอกว่ามันจะว่าเราแล้วไง เพราะเรามันเด็กขี้สแปมนะ อุ้ยมันจะตายนะ อุ้ยมันหลบเราได้นะทุกคน อุ้ยเราตาย มันหลบไพ่เราได้ไง เดือดนะเดือดนะตอนนี้ นี่ทุกคน อุ้ย ผมไม่เห็นนะว่าผมไม่มี skill โทษโทษ <laughs> เดือดเอาเรื่องนะเดือดเอาเรื่องนะ มันรู้ไงมันหลบอุ้ย ทุกคน เราพลาดทุกคนเราตายเนี่ย นี่ไงนี่ไง เราต้องห้ามพลาดนะทุกคน เราพลาดเราตายจริงเราพลาดเราตายจริง โอ้ยโอ้โหเราแพ้ทุกคน เฮ้ยเรายังไม่แพ้นะ ยังไม่แพ้เรายังไม่แพ้อุ้ย เราเกือบแล้วเราเกือบนะ อุ้ยเราชนะทุกคน โอ้โหฉิวเฉียดเลย เราตายนะเฮ้ยมันจีจีไม่รู้มันกูเกมหรืออะไรนะ นี่เรามี 1,500เราไปสุ่ม skill สัก skill ก่อนจากดีกว่าทุกคน อุ้ย ดาบสายฟ้าเหรอ คืออะไรอ่ะ แช่แข็งศัตรูเมื่อโจมตี นี่ผมว่าน่าสนใจกว่านะ ลองดีกว่า อุ้ยนี่ไงทุกคน อุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้โหโอ้โห เราโดนหนักเราโดนหนักเลย เราพลาดได้นะโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเขา skill โหดเหมือนกันนะ นี่ไง นี่ไง แช่แข็งแช่แข็งนี่ก็ดีนะทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยปืนอุซบปะเนี่ย นี่ไง เราหลบได้เราหลบได้ เราอย่าพลาดนะ skill เราไม่มี skill เราไม่มีไง โอ้โอ้โอ้ โอ้ย เราพลาดทุกคนเราพลาดเราพลาดแล้วเราพลาดแล้ว เราพลาดแล้วเราพลาดแล้วเราพลาดแล้ว อุ้ยเราชนะนะเราได้ 1,000 ได้มาอีก400ได้มาอีก 2,000 แล้วเฮ้ยไม่ใช่ มาสุ่มอาวุธกันดีกว่า อันนี้อะไรไม่รู้นะ อุ้ย มีแต่ของใหม่นะมันไม่ซ้ำกันเลยนะ อุ้ย อันนี้ก็โดดสูงเฉยๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มานี่ดีกว่าทุกคน ผมแพ้แน่เลยว่ะตอนเนี้ย เฮ้ยเจอคนเล่นละ ไปดูดีกว่าว่า จะโหดแค่ไหน นี่คนเดิมปะเนี่ย คนเดิมปะเนี่ย เฮ้ยนี่ไง นี่ไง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 ผมไม่มีจังหวะให้ด้วย ผมรู้แล้วทุกคนมันต้องคอมโบยังไง อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยเอ้า เขาเป็นไรทุกคนเขาปิงเหรอ นี่ไง ผมว่าไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะอันนี้ ไม่ใช่วิ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็ว โป้งโอ้ยมันก็ดีอยู่นะ อุ้ย ใส่เลยใส่เลยโอ้โหเราพลาดเราพลาดเราพลาด นี่ไงหลบได้นะ นี่ไง ลองดู ลองดู เอาแช่ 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 เราฟัน เอาแช่ เอาไปหลังเขา โอ้โห โอ้โห ก็จบไปนะครับทุกคนสำหรับ map นี้ ผมบอกเลยโคตรสนุกกับ map เนี้ย อย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะทุกคน แล้วก็ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย